สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านเลย กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับที่นี่ไม่ได้มาประมาณสักสัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับสำหรับโกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์มาเดี๋ยววันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็รถปรับสภาพนะครับบางคันก็พร้อมใช้แต่มันไม่มีที่จอดนะครับใครรอนะครับรถกระบะนะทั้งแคปเตี้ยนะครับ4ประตูออโต้นะครับหรือปีใหม่ๆไม่น้อยไมล์ประมาณแบบ 7,000 น่ะนะครับ 8,000 น่ะ 9,000 น่ะหรือไมล์ 20,000 30,000 40,000 นะเดี๋ยววันนี้พาดูนะครับแล้วก็เก๋งเล็กนะครับราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทย้ำเก๋งเล็กราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทมีในคลิปนี้นะครับแล้วก็พวกรถปีใหม่ๆไม่น้อยเนาะยาริสนะครับไมล์แบบ 20,000 น่ะรวมถึงนะครับอัลติสไมล์หมื่นกว่านะครับย้ำอัลติสปี 19 นะผลิตเดือนธันวาจด 20 ไมล์หมื่นกว่ามีให้นะครับมีให้พี่ๆนะไมล์หมื่นกว่าและที่สำคัญนะครับเป็นโฉมที่ต้องบอกเลยว่าล็อตของปาปาเนี่ยครับสภาพดีนะครับสวยกริบทุกคันนะใครกำลังรอรถเก๋งนะครับมือ 2 สภาพดีนะครับสวย คุณภาพดีคัดเกรด A นะครับคลิปนี้ครับดูให้จบนะนี่ผมพาพี่ๆรับชมแบบละเอียดเลยมาที่คันแรกครับหน้าหมูป่านะสำหรับรถกระบะนะครับแคปเตี้ย4ประตูนะคันนี้นะครับไมล์น้อยแน่นอนนะเป็นแคปเตี้ย4ประตู Z Edition ครับแบบนี้ให้ดูกระบะก่อนเลยสำหรับคันแรกนะคันนี้รู้สึกว่าราคาประมาณ 3-4 แสนเดี๋ยวดูก่อนคันนี้ราคาอยู่ที่ 419,000 ครับ ปี 23 ไมล์ 13,000 นี่เป็นไงคันแรกเปิดมาเจอไมล์ 13,000 กระบะสีขาวแคปเตี้ยปี 23 รถ1ปีครับไมล์ 13,000 419,000 จัดได้จัดครับรถทำมาหากินมาดูคันต่อไปนิสสันอเมร่าครับ 1.0 VL นะเป็นตัวเทอร์โบตัวท็อปสุดครับป้ายแดงออกมาประมาณ 650,000 ตอนนี้ 399,000 ปี 22 ไมล์แค่ 23,000 กิโลย้ำไมล์ 23,000 กิโลนะครับไมล์น้อยสวยน่าใช้มาดูคันที่ 3 ครับไปไวหน่อยเนาะเดี๋ยวพาดูหลายๆคันนะครับเรียงกันไปตรงนี้ครับ 6-70 คันนะครับเดี๋ยวพาดูนะคันไหนน่าสนใจเดี๋ยวพาดูมาดูคันต่อไปครับแนะนำคันนี้ครับ Vios 1.5 รุ่นมิดนะปี 19 ครับไมล์ประมาณ 130,000 ครับคันนี้ 349,000 ฟรีดาวผ่อนแค่ 5,900 จบครับกล้องถอยมีเบาะหนังมีจอทัชสกรีนมีล้อแม็กมีไฟโปรเจคเตอร์พร้อม daylight มีให้คุ้มนะรถหน่วยงานมือเดียวแท้ๆปลดระวางประวัติศูนย์นะ Vios ขาว Vios ดำนะตัว mid ตัว high อ่ะมีเต็มเลยนะสนใจทักมาครับ 0659513374 มาดูคันต่อไปคันนี้ตัว E เปล่า 4003 เนี่ย อ่ะ ไมล์ 100,000 ตัว E ป้าย 339 ผมขาย 329 ไปนะครับตัว E นะแต่แนะนำถ้าไปเล่นตัว mid อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าใช้กว่านะครับอันนี้เราก็แนะนำลูกค้าตามตรงนะไปเล่นตัว mid นะครับเบาะได้เบาะหนังด้วยอ่ะมาดูเนี่ย mid แบบเนี้ย คันนี้ปี 20 เลยครับ ปี 20 379,000 ครับ ไมล์ประมาณ 90,000 62 35 นะคันนี้ผมจำได้ ไมล์ 90,000 ครับ ปี 20 แท้ๆ 1.5 รุ่นมิดครับ 379,000 ฟรีดาวน์ก็จะผ่อนประมาณสัก 6,000 ต้นๆนะครับ ประมาณ 6,300 อะไรแบบเนี้ยนะสนใจทักมาครับ 0659513374 มาครับ ดูคันต่อไป ยาริสครับ ทะเบียน 3832 ยาริสแบบ 5 ประตู 429,000 ไมล์ 20,000 นะครับ ตัว 1.2 สปอร์ต ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,300 นะครับ ได้แฮชแบ็กครับ ไมล์ 20,000 แบบนี้บอกเลยได้ไปคุ้มค่าน่าใช้ มาครับ มาดู ตัว RS ไหมนะครับ แบบนี้นะสำหรับHRV นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ 1.8 RS นะ ผมสังเกตล้อแบบนี้นะครับ เป็นสีเทาดำนะ มันเหมือนสีดำเนาะนะครับ แต่มันเป็นสีเทาดำนะ ตอนแรกผมยังคิดว่ามันเป็นสีดำเลย คันนี้สีเทาดำครับ ปี 18 ครับ ไมล์130,000 599,000 ผมฟรีให้นะ รับประกันเครื่องเกียร์1ปีซ่อมศูนย์ Honda ไปเลย 599 ผ่อนหมื่นเดียวจบ คันนี้ปี 18 ท็อปสุดนะครับ มีซันรูฟนะ มีซันรูฟให้แล้ว มาดูนะครับสำหรับยาริสเอทีฟไม่ใช่เอทีฟคันนี้ยาริสธรรมดานะครับยาริส5ประตูแฮชแบ็กนะ 1.2 สปอร์ตปี 21 ครับ สวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ปี 21 ไมล์ประมาณ 30,000 อ่ะ 400,000 กับอีก 9,000 คันนี้ผ่อน 6,900 เอง ไมล์ 31,000 ปี 21 ครับ ผ่อน 6,900 ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตร ได้ทรงแฮชแบ็กเบาะหลังพับได้ เบาะหนังอะไรต่างๆ มีครบหมด นี่ตัวท็อป วีออสตัวท็อปครับ วีออสตัวท็อปผมมี 2 คันนะ ไมล์ 80,000 กับ 90,000 นะครับสวยน่าใช้ทั้งคู่ครับ ตัวท็อป 1.5 มิด ไมล์ 86,000 กับ 91,000 นะ ไมล์พอกันต่างกัน 5,000 โลครับ ราคาเท่ากัน 399,000 ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อนประมาณ 6,700 399 ผ่อน 6,700 นะ กล้องถอยจอทัชสกรีน เบาะหนังลายดำแดงเท่ๆนะครับ ล้อแม็กลายเท่ๆ ไฟโปรเจคเตอร์มีให้ คุ้มค่าคุ้มราคาป้ายแดงออกมาเกือบ 800,000 อะ 789,000 นะครับ ตอนนี้ 399 นะครับ รถปี 19 ครับ รถ 5 ปีหายไป 50% นะครับ ผมบอกเลยคุ้ม เอาไปใช้งานต่อยาวๆนะ ผ่อน 6,700 มาดูคันต่อไปครับ คันนี้ 8002 ลูกค้าผมจองแล้วนะครับ ซื้อสดนะ รอมารับรถนะครับ ไมล์ 25,000 กิโล แต่ถ้าใครอยากได้ไมล์ 25,000 มีอีกคันนะครับ มี 2 คันนะ เข้ามาพร้อมๆกันนั่นแหละ รถประปาราคาเท่ากัน ราคาอยู่ที่ 519,000 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,600 ฟรีดาวน์นะ ผ่อน 8,600 7 ปีครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 4 ปี 2.59 5 ปี 3.59 6 ปี 4.49 7 ปี ผ่อน 7 ปีครับ ผ่อน 8,600 นิดๆนะครับ สวยน่าใช้ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วประเทศครับ รับประกันนะ ได้เป็นรถประวัติศูนย์แท้ 100% ผมไปเช็คประวัติดูคันนี้นะ ไม่เคยเคลมสีสักชิ้น เข้าศูนย์ทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ ตลอดจากการออกป้ายแดงมาเข้าศูนย์มา 5 ครั้ง ผมจำได้เลยไมล์ ครั้งแรกที่เข้าอ่ะตอน 123 นะครับแล้วก็ตอน 9,000 กว่า ตอนหมื่นปลายๆตอน 20,000 ตอน 24,000 อะไรแบบนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 2 เดือนที่แล้วนะล่าสุดไม่เคยเคลมสักชิ้น และมี ทำประกันป.1 ตลอดแต่ไม่เคยเคลมอ่ะบริษัทประกันนี่บอกเลยยิ้มแฉ่งนะครับไม่เคยมีประวัติเคลมนะแต่ทำประกันป.1 ดังนั้นคุณได้รถสีบางเดิมแท้รอบคันนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสวยนางฟ้าแบบนี้มีที่เพชรยนต์ใครอยากได้ไมค์ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาดูนะมีไมค์ 25,000 กับ 34,000 ครับอย่าเพิ่งปิดกันนะเดี๋ยวพาไปดูครับมาแสนกว่าบาทนะครับมีคันนี้รู้สึกว่า 179,000 ปี 11 1.5 รุ่น E ไมค์ประมาณ110,000หรือ 140,000นี่แหละนะครับ 179,000 ครับปี 11 1.5 รุ่น E Vios คันนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันเนาะที่ไมค์น้อยๆอ่ะเดี๋ยวผมหาก่อนมันจะมีตัว TRD ครับที่ไมค์มันแบบ น้อยมากอ่ะจอดอยู่ตรงนู้นนะอย่าเพิ่งปิดกันนะเดี๋ยวไปดูมี TRD ปี 12.13 ราคา 170,000 เดี๋ยวพาไปดูครับมาแต่ดูคันนี้กันก่อน เข้ามาได้ยังไงเนี่ยปี 23 24 เนี่ยนะครับสำหรับยาริสโฉมปัจจุบันโฉมปัจจุบันชนป้ายแดงผมบอกเลยนะหน้าแบบนี้นะตัวหน้าล่าสุดนะครับแต่ผมว่าหน้าไอ้ก่อนหน้านี้สวยกว่านะครับคันตะกี้ที่เราไปดูกันมานะอันนี้เป็นโฉมปัจจุบันเลยราคาอยู่ที่ 479,000 ครับปี 23 ไมล์ 15,000 1.2 Smart นะปี 23 นะครับไฟโปรเจคเตอร์ daylight นะครับล้อแม็กนะครับกล้องถอยจอ touch screen เบาะหนังให้ครบแล้วประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตร 479,000 จบสดผมให้ราคานี้ด้วยนะสนใจทักมา 065-951-3374 มาเดี๋ยวพาไปดูคันอื่นๆต่อ Accord ไหม Accord เทาดำอย่างเท่ทะเบียน 1119 นะครับ Accord สีเทาดำอย่างเท่เลยรู้สึกคันนี้จะเป็นปี 17 ครับ 599,000 2.4 EL เลยนะท็อปสุดของเบนซิน 599,000 ปี 17 สวยน่าใช้คุ้มนะครับได้ไปคุ้มมาดูคันต่อไปครับคันนี้389 เองเหรอไมล์ 160,000นะครับ อ๋อคันนี้ปี 18 นะครับปี 18 ติดจองซื้อสดลูกค้าครับผมขออนุญาตข้ามก่อนนะสำหรับคันนี้ครับ มาครับมาดูคันถัดไปนะมีอีกหลายคันนะใครรออัลติสใครรอเก๋งแสนกว่าบาทเดี๋ยวพาไปดูอีกคันคันนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 459,000 ไมล์ 150,000 ครับโฉม new นะที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับคันนี้เลย 459,000 ทะเบียน 7330 ครับ New Altis ปี 19 ครับสวยน่าใช้โครงสร้าง TNGA ช่วงล่างแยกอิสระซ้ายขวาแบบ Double Wishbone ราคาประหยัด 459,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก 7,000 กว่าบาทนะ 7,700 ประมาณนี้คุณได้ New Altis นะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,700 บาทมาดูคันนี้กัน 7935 New Altis 1.6 รุ่น G คุณดูไมล์แล้วจะตกใจ 529,000 ครับปี 19 ผลิตธันวาจด 20 ไมล์เพียงแค่ 12,000 กิโลย้ำไมล์ 12,000 กิโลมีที่เพชรยนต์ครับใครอยากได้รถไมล์น้อยๆนะครับมาที่เพชรยนต์เลยนะช่วงนี้ไมล์น้อยๆเข้ามาเยอะจัดๆนะครับคันนี้ไมล์ 412,000นะครับติดจองอยู่นะรอจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าไม่ผ่านต่อได้นะไม่ผ่านต่อได้นะ529,000ฟรีดาวน์ผ่อน 8,800นะครับ7ปีผ่อน 8,800แบบฟรีดาวน์มาดูคันนี้กันบ้างยาริสกำแพงเพชรนะ2422คันนี้ผมจำได้ราคาคุ้มนะปี22ไมล์ 18,000 1.2 สปอร์ตปี22ครับ 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 เองนะครับคุ้มนะผมบอกเลยฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 ครับทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะครับกระบะแคปเตี้ยแบบนี้มีเยอะนะมาใคร FC อยากได้รถกระบะไปทำมาหากินคันนี้ 429,000 ครับไมล์ 13,000 ปี22ไมล์ 13,000 นะครับสีเทาดำนะครับแล้วก็มีสีขาวอีกคันคันนี้ อ่ะมาดูสีขาวคันนี้กันนะครับสีขาวคันนี้ทะเบียน5396ชัยภูมินะครับ400,000กับอีก 9,000 ครับปี22ไมล์ 25,000 2.4 Entry นะครับแคปเตี้ยทำมาหากินหน้าหมูป่านะครับมีประมาณ 6-7 คันนะครับราคาเริ่มต้น 300,000 กว่าบาทนะครับทักมาแล้วย้ำเลยนะไมล์หลักหมื่นทุกคันครับ ย้ำไมล์หลักหมื่นทุกคันอ่ะคันนี้ปี 19 ไมล์ 70,000 ครับ 499,000 นะ499 ก็ผ่อนประมาณ 8,400 นะครับปี 19 นะไมล์แค่ 70,000 สนใจก็ทักมาครับ 065-951-3374 มาดูคันนี้ครับอีกหนึ่งคันนะที่ผมบอกเลยผมเชียร์นะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะครับยาริสปี 16 ครับไมล์ประมาณ 160,000 อ่ะ ยาริส 1.2e ปี 16 ครับแต่ราคาดีมากเลยนะ ราคาแค่ 259,000 ผ่อน 4,000 กว่าบาทคุณได้ยาริสนะเครื่อง 1,200 อีโคคาร์3สูบแบบนี้ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรแต่ราคาแค่ 259,000 นะครับป้ายแดงออกมาประมาณเท่าไหร่ 5-6 แสนนะครับตอนนี้ 250,000 นะครับ259ฟรีดาวน์ผ่อน 4,000 ไปปลายๆทักมาเลย 065-951-3374 ครับมาดูคันต่อไปเอาติดที่มันเป็นโฉมนี้กันบ้างนะครับช่วงนี้โฉม new เข้ามาเยอะแต่โฉมนี้เครื่องยนต์ใช้ตัวเดียวกันอึดถึกทนเหมือนกันและราคาเริ่มต้น399เองสำหรับโฉมนี้แต่คันนี้ไมล์แค่ 100,000 ครับราคาอยู่ที่ 419,000 ฟรีดาวน์จับผ่อนอยู่ประมาณ 7,100 นะครับผมบอกเลยใครได้ไปคุ้มโฉมนี้นะครับไม่ต้องลังเลกันเยอะนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆอย่างแน่นอนมาครับมาดูกันต่อนะมีอีกหลายคันนะเดี๋ยวพาไปดูอีกประมาณ20คันมาดูคันนี้ก่อนนี่เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับสำหรับตัวยาริสนะครับเป็นยาริสที่เป็น5ประตูนะครับรุ่นพิเศษไมล์หลักหมื่นนะ 449,000 เป็นตัว Urban นะครับเป็นตัว X Urban นะครับเป็นชุดแต่งพิเศษทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นี่ล้อแม็กลายเท่ๆแบบนี้ตัวพิเศษนะ 499,000 ครับรถปี 22 ไมล์แค่ 16,000 สวยน่าใช้ภายในผมบอกเลยว่าสวยมากเป็นสีแบบออกดำแดงนะครับภายในก็เป็นดำแดงเหมือนกันนะตัว X Urban นะครับแบบนี้เพชรยนต์ก็มีนะครับมาดูคันต่อไปครับ 439,000 นะ 1.2 สปอร์ตไมล์หมื่นเดียวไมล์ 12,000 ประมาณนี้นะครับสวยน่าใช้ผ่อนประมาณ 7,400 ประมาณนี้นะครับใครสนใจทักไลน์มาได้นะครับมาดูคันต่อไปนะเดี๋ยวพาดูนะครับตะกี้ขออภัยด้วยนะเว้นมาสายเข้านะครับโทรมา2รอบนะครับผมไม่ได้รับนะครับเขาโทรจนกว่าผมจะรับนะครับอ่ะมาดูคันนี้กันก่อนนะครับสำหรับ 2049 นะครับ เป็นตัว Vios ครับ 1.5 ตัวมิด คันนี้รู้สึกว่าไมล์ประมาณ130,000นะ 349,000 ครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะ คันนี้ผ่อนประมาณ 5,900 ครับ 349 ผ่อนประมาณ 5,900 บาท มาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ไมล์25,000คันนี้นะครับ รถสวยน่าใช้ไมล์25,000ครับ 1609 ครับ New Altis 1.6 รุ่น G ครับ ปี 19 ผลิตปลายปีจด 20 ครับ คันนี้อยู่ที่ 519,000 นะครับตะกี้เราดูคันนั้นอะไมล์8002 เนาะ คันนั้น ไม่เท่ากันปีเดียวกันล็อตเดียวกันครับ แต่คันนั้นติดจอง แต่ถ้าใครยังสนใจอยู่คันนี้ยังไม่ติดจองครับ 1609 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,600 นะครับ 519,000 New Altis ไมล์เพียงแค่ 25,000 กิโลนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปแสนกว่าบาทบ้างนะแสนกว่าบาท170,000จบครับ Vios ครับ 1.5 รุ่น TRD 1.5 TRD นะครับ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ รอบคันนะ ปี 12.13 ครับ ไมล์202,000นะครับ ไมล์202,000นะ แต่โอ้โหเครื่องยนต์ VVTi มันทนนะครับ ใช้งานต่อได้ยาวๆ คันนี้ 170,000 บาท ย้ำ 170,000 บาท ใครสนใจมาจัดได้เลยนะครับ ทะเบียน 5701 ชุดแต่งนะครับ เดิมรอบคันนะ สวยน่าใช้ครับนี่นะ มีชุดแต่งมีล้อแม็กนะครับ สเกิร์ตสปอยเลอร์ มีให้พี่ๆแบบนี้แล้ว ใครสนใจนะ ทักมาได้เลยนะครับ170,000เอาไปเลย รับกลับบ้านไปเลย ปรับสภาพให้พร้อมใช้แล้วด้วยนะ 065-951-3374 มาดูคันต่อไปครับ ยาริส 1.2G เฮ้ย คันเนี้ยผมว่ามาเร็วไปเร็วนะครับ 1.2G นะครับ ปี 19 นะครับ ล้อแม็กมีให้แล้วนะ เป็นตัว G ด้วยนะ ราคาแค่ 359,000 นะครับ ผ่อนประมาณสัก 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 ปลายๆนะ คุณได้ยาริสแบบนี้นะ มีชุดแต่งแบบนี้เนี่ย คุณดูนะ359 แล้วผมมีอีกหนึ่งคันอ่ะ มันไม่มีชุดแต่งแบบเนี้ย แต่มัน 349 ไมล์เท่ากันเลยนะครับ ไมล์ประมาณ100,000นะครับ สวยน่าใช้ อ่ะคันนี้ปี 21ครับ เราถอดแม็กไปขัดอยู่นะ ต้องบอกงี้นะครับ ที่เขาถอดล้อเนี่ยเขาถอดแม็กไปขัด คันไหนแม็กบางทีมันมีรอยเบียดฟุตบาทอ่ะเขาถอดไปขัด แต่เขาไม่ถอดล้อเดียวเขาต้องถอด4ล้อ เพราะเขาต้องทำให้มันสีเสมอกันเนาะ ถอดแม็กไปซ่อมเนี่ยครับ มันเป็นเรื่องปกตินะ เบียดฟุตบาทอะไรแบบนี้มา มีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้ใครสนใจเดี๋ยวผมส่งคลิปเดี่ยวให้ดูนะ ผมถ่ายคลิปเดี่ยวไปแล้วสวยมาก ปี 21 ครับ เลขไมล์118,000 ครับ ราคาแค่ 499 เองอะ499,000 ครับ ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,400 นะครับ มีจอ Android นะครับ มีกล้องถอยให้แล้วด้วย ย้ำนะ มีจอ Android ติดเองเป็นหมื่นนะครับ คันนี้มีให้แล้ว ได้เป็น Altis นะครับ ปี 21 ด้วยนะ ล้อถอดไปขัดแม็กอยู่นะครับ สนใจทักมาครับ 065 951 3374 Line ID PEK 152 คันนี้ครับ ไมล์80,000 ครับ 1.8 รุ่น E ปี 20 ครับ HRV ปี 20 ไมล์ 80,000 549,000 ผ่อนก็อยู่ประมาณ 8-9,000 ผ่อนประมาณ 9,000 เอา 8,900 9,000 นะครับ ใครสนใจทักมาได้ HRV ครับ SUV crossover ยกสูงให้แล้วนะค่าย Honda เครื่อง 1,800 และที่สำคัญไมล์แค่ 80,000 ปี 20 ปีใหม่ๆนะครับ ไมล์ก็ไม่ข้ามแสนเนาะนะครับ แล้วก็ 549,000 เท่านั้นเองครับ สนใจทักมา มาครับ คันนี้อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับ New Altis 1.6 รุ่น G ครับ ปี 19.20 19 ผลิตเดือนธันวาจด 20 คันนี้ไมล์34,000 กิโลครับ ราคาจะอยู่ที่ 519,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,600 นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,600 สวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาครับ สนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line ID PEK 152 นะครับอ่ะวันนี้พามาอัปเดตกันนะโกดัง 3 นะครับรถราคาเริ่มต้นแค่แสนกว่าบาทเองก็มีให้นะครับ ถูกใจคันไหนนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะเพชรยนต์นะครับอยู่ มินบุรีครับเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพครับ วันนี้ประมาณนี้ดีกว่า ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดนะ รถสวยอัปเดตใหม่ที่โกดัง 3 แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ